เจ้าของนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า CVS ค่ะจากบริษัทบ้านออฟฟิศเทคโนโลยีจำกัดนะคะต้อนรับคุณเสกสรรด้วงแพงค่ะสวัสดีค่ะคุณอาร์ตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณก้อยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เราแบบเอ่อพูดคุยกันไกลนิดนึงนะคะเนื่องจากคุณอาร์ตเนี่ยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณอาร์ตคะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ CVS คืออะไรคะเดี๋ยวให้คุณอาร์ตเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
อ่า CVS คือเปรียบเสมือนอาหารเสริมสำหรับรถยนต์ครับ พูดง่ายๆ ติดตรงแบตเตอรี่แล้วทำให้ระบบไฟฟ้าของรถยนต์เสถียรก็ทำให้รถยนต์เพิ่มสมรรถนะที่ดีขึ้นครับ ก็เลยเปรียบเสมือนอาหารเสริมของรถยนต์ครับ
อ๋อติดตั้งง่ายไหมคะตัวนี้วิธีการติดตั้งสามารถติดตั้งได้เองที่บ้านเลยไหมคะ
คุ ใช่ครับ ก็ติดขั้วบวกขั้วลบครับ เท่านั้นเอง เหมือนแฟลชไดรฟ์อะครับเหมือนเสียบไม่อยากใช้ก็ถอดออกครับ
อ๋อ ค่ะ
ประมาณนั้น
โอเคเพิ่มประสิทธิภาพให้กับรถยนต์ของเรา
ใช่ครับ
อันนี้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะนอกจาก
หนึ่ง ก็คือทำให้ระบบไฟเสถียรใช่ไหมครับ
หนึ่ง
ถ้าไฟเสถียรนั่นคือปัจจุบันเนี้ยรถถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เมื่อไฟเสถียรการทำงานของคอมพิวเตอร์การควบคุมเสถียรเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็คืออันแรกเลยคือประหยัดน้ำมัน กำลังรถที่หายไปก็กลับคืนมา
อ่า ค่ะ
ยืดอายุแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ
และที่สำคัญเลยอีกข้อสุดท้ายครับลดมลพิษไอเสียรถยนต์ครับ
อันนี้เนี่ย ค่ะ โอ้โหถือว่ารักโลกไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณอาร์ต ตัวนี้เนี่ยเราได้ทำ research ไหมคะ เอ่อหลังจากที่ติดแล้วเนี่ย
ท
ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะโดยประมาณ
ำอ๋อสามารถทำให้ระบบไฟเสถียรเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว้าวใช่ไหมคะ
ส่วน ส่วนการยืดอายุแบตเตอรี่นี่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ทีนี้ถาม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดมลพิษไอเสีย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหถือว่านะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆถามคุณอาร์ตต่อ ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นที่เราคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา เริ่มต้นจากอะไรคะ
พอดีผมจบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ใช่จบยานยนต์แล้วก็ไฟฟ้าก็เลยมองว่าอะไรที่ทำให้อ่ารถยนต์มันสามารถยืดอายุแล้วเกิดการประหยัดอนุรักษ์พลังงานได้ ก็เลยคิดว่าคอมพิวเตอร์มี ยู พี เอส ตัวนี้ก็เปรียบเหมือน ยู พี เอส อะครับก็เลยคิดและพิสูจน์ออกมาได้ ครับผม
ก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานี่
ใช่ครับ
จุดเด่น ก็ต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีคู่แข่งทางการตลาดเยอะไหมคะ
ก็ถามว่าคู่แข่งไหมในการพิสูจน์ได้ไม่ค่อยมีอะครับส่วนใหญ่จะเป็นความเชื่อมากกว่า เพราะว่าโดยทั่วไปก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่เยอะมากแต่ของเราก็คือผ่านการวิจัยและ
ค่ะ ค่ะ
ได้การรับรองเทียบมาตรฐานได้ครับจากสถาบันยานยนต์แห่งชาติครับ
อันนี้แล้วจุดเด่นของเราในด้านอื่นๆนะคะจุดขายของเราพิเศษกว่าเอ่อคู่แข่งยังไงบ้างคะคุณอาร์ตคะ
พิ พิเศษกว่าเลยนะครับก็คือว่า ได้รับนะครับมาตรฐานครับ เทียบมาตรฐานความปลอดภัยของญี่ปุ่นมาได้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห ญี่ปุ่นนี้เขาเราขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเขาเคร่งเคร่งในเรื่องของการที่จะมอบมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ใดสักบริอ่าผลิตภัณฑ์หนึ่งเนาะแต่ของคุณอาร์ตนี่ผ่านแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับสินว่าสินค้าใช่ครับสินค้านวัตกรรมปกติจะหามาตรฐานไม่มีเพราะว่ามันเกิดทีหลังกระดาษกระดาษเกิดก่อนแต่เราไปเทียบความปลอดภัยมาได้เรียบร้อยครับ
ใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะนะคะอันนี้เราก็การันตีแล้วนะคะว่า ญี่ปุ่นเนี่ย confirm ว่าเยี่ยมจริงๆ ทีนี้
ใช่ครับ
ถามต่อคุณอาร์ตขาผลิตภัณฑ์ของคุณอาร์ตเนี่ยเป็นสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มไหนคะ
อ๋อคนที่รักรถและใช้รถยนต์ทั่วไปเลยครับ ทุกคนเลยครับสามารถใช้สินค้าตัวนี้ได้ครับ เพราะว่าใช้แล้วจะทำให้เกิดการประหยัดแล้วก็ลดมลพิษไอเสียครับยิ่งตอนนี้หน้าหนาว
ค่ะ
มาแน่นอนครับสามารถลดได้ครับยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
คือพูดง่ายๆสุภาพสตรีซื้อไปเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาสามารถติดตั้งเองได้สบายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยทีนี้ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะหรือรวมถึงถึงคุณผู้ชมค่ะที่ชมเอ่อเรื่องของกิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยอาจจะอยากทราบแล้วคุณอาร์ตว่า สินค้าของคุณอาร์ต CVS เนี่ย จัดวางจำหน่ายที่ช่องทางไหนบ้างคะตอนนี้ปัจจุบันนะคะ
ตอนนี้เรามี shop นะครับ เรามี shop ชื่อว่าหอมช็อป อ่าอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับบ้านกอกอำเภอเมืองขอนแก่นครับหรือว่าทางออนไลน์นะครับสามารถติดต่อ